สวัสดีค่ะฟิล์มค่ะแล้วตอนนี้นะคะฟิล์มก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเพราะว่าตอนนี้ฟิล์มเจ็บขามากเลยเนื่องจากว่ากระโดดยางนะคะโตอยู่ม.3เราก็ยังกระโดดยางนะเพราะว่าฟิล์มว่างไงตอนนั้นก็พอกระโดดเสร็จขาพลิกพลึก เจ็บเลย เจ็บมาได้อาทิตย์นึงแล้วนะคะก็เพิ่งมาหาหมอตอนนี้รอคิวอยู่รอเข้าห้องฉุกเฉิน รอก่อนรอสักแป๊บ เดี๋ยวมาดูกันว่าฟิล์มเข้าห้องฉุกเฉินเพื่อไปทำอะไรนะเดี๋ยวรอดูก่อน ตรงข้อเท้าฟิล์มนะคะบวมมากเลยคือแบบบวมโอ้แบบตาตุ่มหายไปเลยอะ เมื่อกี้นะคะฟิล์มก็ได้ไปตรวจมาแล้วนะคะหมอบอกว่าให้ไปเอ็กซเรย์แล้วก็ถ้าหนักก็ต้องใส่เฝือกอ่อนนะคะ ก็พิการขาไปข้าง
คืออะไรหรอ
ก็ใส่แบบห้ามเดินสักแป๊บไง
หัวแล้วเราก็เอาไว้กับของแล้วก็
เดี๋ยวน้องฟิวอุ้มใช่ไหม
กระดึบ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 อย่างนั้น ไม่เป็นอ๋อเอ็กซเรย์ละค่ะนั่นนะ X ลบ R A Y แปลว่าเอ็กซเรย์
แล้วน้องฟิล์มมาทำอะไรตรงนี้รอพี่ฟิล์มเหรอคะ
ค่ะพี่พิมบอกว่าฝากเสือนี้นี่น้องพี่จะพามาดูรูปพี่พิมใส่วะ ใส่วะ
พี่ฟิล์มเข้าไปทำอะไร
เข้าไป เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ใส่ปอกสองข้าง
หรอ
เป็นข้างเดียวใส่สองข้างทำไมแล้ว
จะ
รอฟังผลใช่ไหมพี่ฟิล์ม แล้วก็
ต้องใส่เฟือก
เฟือกอ่อนเหรอ
คืออะไรหรอ
ข้างไหนบวมพี่ฟิล์ม
ขาหนู
ไอ้ที่ขาวๆนี่มันเป็นครีมมันเก่านะ
ไหนลองเทียบสองข้างดูดิหันมาดิหันมา นี่นะครับขาพี่ฟิล์มก็คืออ้วนข้างผอมข้างใช่ไหม
เหมือนเอาขากับฟิวมาไว้ข้างนี้หนึ่งข้างนะคะ
โอ้โหบวมขนาดนี้เลยครับพี่ฟิล์ม ไหนข้างไหนบวมชี้ดิ
ข้างไหนอะ
ถ้าปกติจะเป็นข้างนี้เดี๋ยวนี้พอใส่รองเท้านี่นะคะข้างนี้จะหลวมกว่าข้างนี้ตลอดเลย
ข้างซ้ายหรือข้าง ข้างไหนอ้วนใส่ปอกเปลือก
ใส่ปอก
ใส่อะไรนะ
ใส่ปอก
ใส่เฟือก
ใส่เปลือกเปลือกปอก
เฟือกอ่อน
เปลือกอ่อนเนี่ย
เฝือกอ่อน
เปลือกมะพร้าว
อ๋อได้ครับขอบคุณครับ ครับเอาไว้กินนะฟิล์มเนี่ยต้มน้ำแล้วกิน
อะไร
ต้องใช้แล้วคันนี้กลับบ้าน
ตอนนี้นะคะฟิล์มก็ใส่เฝือกเรียบร้อยแล้ว นี่นั่งรถเข็นเลย
ฉันญาคุณน้ำฝนติดต่อการเงินช่องหมายเลข3จ้ะ
ฟิวอยากเข็น
น้องเพื่อนเขียนแล้ว
หมอบอกว่าต้องใส่ประมาณกี่อาทิตย์
หมอบอกใส่ประมาณ 1 2 3 อาทิตย์นะคะใส่ประมาณ
ฟิล ไม่เขียนพี่ฟิล์ม
2-3 วันแล้วก็ถอดล้างแล้วก็ใส่ใหม่
สบายละ
สบายเลยไม่ต้องไปโรงเรียน
ไป
ไม่ไป
เอาแล้วหนู